วันนี้เราจะมารีวิวโก๋ในซอย มีอาหารเช้าและอาหารเที่ยง เปิดตั้งแต่6โมงถึง
อาหารเช้า breakfast ครับ
เที่ยงครับ มาดูกันครับว่าเราจะมากินอะไร อันนี้ตอนเช้านะครับ ก็คือ breakfast นี่ครับดู อร่อยอร่อยครับ มีหลายอย่างให้ทานครับผมกิน อร่อยมาก รู้สึกอาหารเช้าเราดูดีขึ้นเยอะเลย
อืม
นี่ไง เลียด้วย
มานี่ไป ไปซ่อมเถอะ น้ำอะไรวะเนี่ย ไม่กี่เหรอ เป็นสรุป
วันนี้เราจะมารีวิว signature ของทางร้านคือปาท่องโก๋ข้าวอาหารเช้าครับ นี่ปาท่องโก๋นะครับ signature ของทางร้านกาแฟด้วย ไออาหารเช้าครับอีกแล้วครับ อาหารเช้า และอันนี้ก็โจ๊กครับโอ้โหโจ๊กน่ากินมาก ทำได้ชุดที่สอง
อย่างเยอะ
โจ๊ก
พอเพียงไม่ใช่เหรอ
ไม่อยากไปกินแล้ว
Come on!
อาหารเที่ยงหรือ lunch จะเริ่มตั้งแต่เที่ยงถึง6โมงนะครับ นี่ก็คืออาหารเที่ยงครับ
โอ้ย
อันนี้ผมก็ว่าอร่อยนะครับ
กินแฮมมาเต็มกินแฮมอ่ะ
แล้ว ไม่ปลื้ม
กินแฮมไม่ปลื้มไม่ปลื้ม
อันนี้เหรอไม่ปลื้ม
ทางร้านมีบริการที่จอดรถฟรี ตรงข้าม โรงแรมภัทราด้วยครับ
ดาปาปาร่าเลยนะ เพราะยังไงดาต้องคลุกอยู่ดี
จิ้มเลย จิ้มเลย
ใส่นี่หน่อยสิ
ครีมกับโอริโอครับ นี่ครับ ขนมปังนุ่มมาก
Texture
คนใช้ส้อมไม่เป็นก็อย่างนี้แหละครับ
อืมระวัง
อือหือ ผม ขนมปังนุ่มมากครับ
ที่ไหนที่ไหนรีวิวสิ
โกใน
โก โกมุส
โก๋ในซอย
โก๋ในซอย
ตอนเช้าขายอะไร
ตอนเช้าเขาขายปลาต้องโกกับโจ๊กครับ
อาหารเที่ยง
ตอนเที่ยงเขา ขายแบบข้าวผัดอะไรแบบของหวานหนึ่ง